เฮือนในซานนี่หาอยู่กันสองแม่ลูกบ่นาง
โดย
บัดพ่อเจ้าเด้ซะ
พ่อเฮาเสียแล้ว มะเร็งเต้านม
โอ้พี่น้องเอ้ยอ้ายก็ขออนุญาตถามเนาะอีหล่าเนาะทางพ่อเจ้าเสียชีวิตแล้วเพิ่นเป็นมะเร็งเต้านมบ่ล่ะ
โดย
เพิ่นเสียนี่โดนแล้วบ่นาง โดย
โดนแล้ว
บัดข้าวน้ำซ้ำปลานางได้ซะเอามาให้ใช้สละกินแต่ละมื้อนี่
น้ำก็ขอเรือนข้างๆเขา
โอ้น้ำก็ขอน้ำเพิ่นมากินบ่บัดข้าวเด้ซะล่ะ
โดย เขาก็ไปขออยู่เรือน
อยู่กับแม่สองคนตามลำพังนี่
บ่ลำบาก
บ่ลำบากปานใดโอ้สู้บ่คือบ่ลำบากนี่
โดย โดย
สู้แฮงแม่นบ่
โดย
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภามีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยบ่าวภามีมามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมีทางชาวบ้านเพิ่นแนะนำมา ทางพู้นแหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่ามีครอบครัวหนึ่งเนาะ น้องน้อยพี่น้องเอ๋ยบ่ฮู้ว่าชื่อเพิ่นแนวใดเนาะเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นเพิ่นว่าทางแม่เพิ่นก็ไปหารับจ้างดำไร่ดำนาพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็ ที่ซนที่เช่าเพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะพี่น้อง ปลูกกระต๊อบน้อยอยู่บ่ฮู้ว่าที่ไปที่มาเพิ่นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะมีทางชาวบ้านเพิ่นแนะนำบ่าวพามีมาว่า เพิ่นอยู่กับแม่น้องน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าชื่อเพิ่นแนวใดเนาะ เฮาก็สิเข้าไปทักทายสบายดีไปโอ้ไปลมกับน้องสาวก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเฮือนเพิ่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ แอมพากระจาดเบิ่งเฮาเลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ เฮือนบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปทักทายสบายดีทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาครั้งแรกเนาะมีชาวบ้านแนะนำมา สบายดีล่ะ ปาโธ่ อ่ะขอนี่มักระเบิดเนื้อล่ะเด้อย่านอยู่บ่มักระเบิด อ่ะไม่น้องล่ะให้เว้าหยอกเนาะ ป้าอีหล่าชื่อแนวใดหาน้อง
ชื่อเอมมี่
ชื่อน้องเอมมี่โอ้อายุเท่าไรแล้วนาง
โดย 8 ปี
อายุ8 ปี
โดย
อีหล่าเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้า
ป.หยังแล้วหาน้อง
ป.2
ป้าเรียนอยู่ห้องป.2อีนางอยู่กับไผซะล่ะ
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่ โอ้ใช่แม่จะไปใช้ตอนนี้หานาง
เลาไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงาน
โดย
ไปเฮ็ดงานแบบใดหาน้อง
เลาก็รับจ้าง
แล้วก็หัดจ้างโอ้ทางอีหล่าบ่ได้ไปเรียนบ่มื้อนี้
โดย บ่ได้ไป
โอ้พักวันเสาร์วันอาทิตย์บ่ แม่นบ่วันเสาร์มื้อนี้
พัก
<laughs> โดยเฮียนอยู่ห้องป.2 ติละ
โดย
อีหล่ามีพี่น้องจักคนหานาง
มี8คน
ลูกแม่เจ้าหาบ่8คนฮะ ฮะ
มีคนเดียว
<laughs> โอ้คนเดียวเท่าอีนางนี่บ่โอ
โดย
้คืออันอยู่ในเฮือนในซานนี่ฮะอยู่กันสองแม่ลูกบ่นาง
โดย
บัดพ่อเจ้าได้ซะ
พ่อเราเสียแล้ว
พ่อเสีย
โดย
เสียแบบใดหานางแบบคือเว้าบ้านเฮานี่คือตายนี่บ่ หรือว่าจังใด หรือว่าหย่าร้างกันบ่นาง
บ่ เลาเป็นมะเร็งเต้านม
โอ้พี่น้องเอ้ยอ้ายก็ขออนุญาตถามเนาะอีหล่าเนาะ ทางพ่อเจ้าเสียชีวิตแล้วเพิ่นเป็นมะเร็งเต้านมบ่ล่ะ
โดย
เพิ่นเสียนี่โดนแล้วบ่นาง
โดนแล้ว
โอ้แต่อีหล่าน้อยๆเพิ่นบ่
โดย
โดย ก็คือแต่ละมื้อนี่อยู่สองแม่ลูกบ่นาง
โดย
คือแม่เจ้านี่เพิ่นไปหารับจ้างอันดำนาโลกาบ่
โดย
เพิ่นไปไกลบ่
ไกล
ไกลเติบเนาะโอ
โดย
้ ในพี่น้องเจ้าก็มีบ่สะนางอันอยู่ในบ้านในเฮือนนี่มีบ่
มี
โอ้โดยเอาเจ้าบ่ได้ไปนำแม่บ่สะนาง
เราบ่ได้ไป
เพิ่นให้เฝ้าเฮือนบ่
โดย
เจ้าคือน้องเพิ่นก็บ่มีพ่อเนาะน้องเนาะอยู่กั
โดย
บแม่สองคนเฮือนนี่อันปลูกแต่โดนแล้วบ่ล่ะ
แต่โดนแล้ว
โดย บัดข้าวน้ำซ้ำปลานางนี่สะเอามาให้ใช้สละกินแต่ละมื้อนี่
น้ำก็ขอเรือนข้างๆเขา
โอ้น้ำก็ขอน้ำเพิ่นมากินบ่บัดข้าวเด้ซะล่ะ
โดย เขาก็ ไปขออยู่เรือนแม่ เลา
ข้าวก็คือไปขอนำเพิ่นบ่น้อง
โดย
โดย ทางแม่เจ้านี่ไปหารับจ้างอันวานมาก็คือซื้อข้าวซื้อน้ำบ่น้อง โอ้โดย
โดย
คืออ้ายมีชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาน้องเอ๋ยเนาะ คือซุมเจ้าก็พากันอยู่สองคนนี่บ่แต่ละมื้อนี่หะนาง
โดย
เจ้านอนในไสแต่ละมื้อฮะ
นอนนอก
นอนนี่บ่
โดย บางเทื่อก็ไปนอนใน
ป้าพาอ้ายเข้าไปเบิ่งแหน่อ้ายขออนุญาตเด้อล่ะเด้อ
โดย
ไปพาอ้ายเข้าไปแหน่ โอ้พี่น้องเอ้ยอุ้ยไอ้ย่านอันนี้เด่นล่ะเอ้ยมันบ่ล่มบ่เฮาขึ้นไปนี่
เหยียบทางนี้
เหยียบทางนี้ โอ้บ่อนดังฟืนดังไฟฮะดังอยู่นี่บ่อีหล่ะ
บางเทื่อเราก็ไป
บางเทื่ออีหล่าก็อันดังอยู่พื้นนี่บ่ล่ะ
โดย
เจ้า เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่คือเฮ็ดอยู่เทิงเลยบ่นาง
โดย
แม่เจ้าน่ะเพิ่นไปอันรับจ้างโลกาเพิ่นเฮ็ดขี้หยังไปหั่นน่ะน้อง
เลาย่างไป
ย่างไป
โดย
วันเท่าใดหั่นล่ะ
วันมัดละพัน
มัดละพัน
โดย
มัดละพันกีบเนาะพี่น้องเนาะป้า10มัดก็10,000แบบเพิ่นได้เงินมาแล้วเพิ่นซื้อข้าวบ่น้อง
โดย
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนชานเพิ่น เป็นตาย่านมันใหม่แท้อยู่นี่อีหล่ากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ฮะ
กินแล้ว
ได้หยังกินหะน้อง
ต้มหมี่
ต้มมี่โอ้เอามาแต่ไสฮะ
โดย มีคนเอาให้
มีคนเอาให้
โดย
โดยป้าพาอ้ายขึ้นในนาง ถ้าทางบ่าวพอมีก็ย่านล่มเด้พี่น้องเอ้ยขออนุญาตขึ้นเฮือนเพิ่นเด้อเนาะไปละ อันนี้ชุมเจ้านอนในนี่บ่แต่ละมื้อฮะ
โดย
ขาดเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปละเข้าไปทางในพู้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยย่านลมแท้นี่ ป้าน้อง <laughs> ขออนุญาตเด้อน้องเด้อ
โดย
ก็คือเจ้านี่เฝ้าเฮือนบ่น้องแต่ละมื้อฮะ
โดย
บางเทื่อชุมเจ้าก็นอนในนี่บ่
โดย
เครื่องของก็บ่ได้มีบ่นางนี่นะ บัดเวลาฝนตกมันบ่รั่วบ่น้อง
บ่ได้หัว
โอ้ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะขาดเบิดแหละอันนี้ แกงหยังสะนางในหม้อนี่ฮะ
ต้ม
เด้สะแกงหยังนี่ฮะล่ะ
แกงหน่อไม้
ไผแกงเจ้าบ่
แม่
โอ้แม่แกงไว้ให้แล้วเพิ่นก็ไปบ่
เรา โดย
เจ้าโอ้พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ก่อนอีละ เฮือนซานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าปลูกหลายฟ้าหลายปีแล้วเพิ่นว่า บัดญาติพี่น้องเด้สะนางมีอยู่บ่ในแถวอันใกล้ๆนี่มีอยู่บ่
มี
โดยเฮ็ดจังไดจังพากันมาอยู่นั่นนี่กับแม่หั่นล่ะ แบบใช้ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อนี่อีนางนี่คือซอยแม่เฮ็ดหยังแต่ละมื้อหะน้อง
เก็บบอนแล้วก็เก็บเครื่องของเข้าไปไว้ในเบิด
เก็บ โอ้เก็บบอนขาย
โดย
ทางอีหล่าบ่ได้ไปโลกานำเพิ่นบ่ซะ
บ่
จะเป็นอยู่บ่โลกาหั่นล่ะ
เราบ่เป็น
จักปีแล้วก็อีนางค่ะ
8 ปี
8 ปีน้องเอมมี่เนาะนางเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
บัดฝนตกนี่มันบ่สาดบ่น้องอันนี้ค่ะ
สา
สุเจ้านอนอยู่ไสกันฝนตกค่ะ
นอนอยู่ใน
โอ้เข้าไปนอนอยู่ในพู้
โดย
โดย พี่น้องเอ้ยไปอีหล่าพาอ้ายเลาะเบิ่งแหน่เนาะ ลงมาพี่นาง ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซานเพิ่นนี่แคมทุ่งนาเลยเนาะ ป้าโธ่ เฮือนซานคือปลุกหลายปีแล้วบ่นางนี่นะไผเป็นคนปลุกให้นี่น้อง
โดย ลุง
ลุง
โดย
ก็คือเฮาอยากถามรายละเอียดกะมันกะบ่พ้อแม่เนาะล่ะเนาะ จักโมงเพิ่นมาแต่ละมื้อหะน้องล่ะ
ค่ำ6 โมง
โอ้เจ้ากล้าบ่อยู่ในนี่ผู้เดียว
โดย
ไต่หยังค่ะแต่ละมื้อหะนาง
บ่ได้ไต่ไผบ่มีไผ
บ่ได้ไต่ไผอ๋อมาพี่นาง บ่มีไผก็บ่ได้ไต้บ่นางเจ้าก็กล้านะอยู่นี่เนาะนางเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่กลางเดินเลยอันนี้ คืออันบัดเวลานอนนี่ปินหัวมาพี่บ่ล่ะ
โดย
บัดเวลาฝนตกนี่สาดก็คือเจ้าเข้าไปนอนอยู่ในพุ่นบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเคสนี้ก็เป็นตาสงสารน้องเพิ่นอยู่ได้อันนี้ เฮือนซานนี่ก็สุดโทรมเบิดเลยแต่ว่าเพิ่นตั้งใส่อันดินเนาะน้องเนาะ
โดย
คือปลุกแต่โดนแล้วเนาะเฮือนซานนี่เนาะ โอ้มาพี่นาง
โดย
พี่น้องเอ้ยก็คือบ่พ่อทั้งแม่เพิ่นเนาะเฮาก็อยากถามแบบรายละเอียดทั้งแม่น้องเพิ่นก็ เพิ่นไปอันลกก้าพี่น้องเอ้ย เครื่องอยู่ครัวกินก็เบิดเท่านี้บ่นางอัน เป็นผ้าห่มมุ้งหมอนนี่ก็บ่มีบ่
ก็มีน้อยหนึ่ง
มีน้อยหนึ่ง
โดย
โอ้ <laughs> โดยบัดเป็นหม้อแกงเป็นบ่วงเป็นหยังก็บ่มีเลยบ่นางมีส่ำนี้บ่
โดย
ใช้ชีวิตลำบากบ่น้องอ้ายอยากถามอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับแม่สองคนตามลำพังนี่
บ่ลำบาก
บ่ลำบากปานใดโอ้สู้บ่คือบ่ลำบากนี่
โดย โดย
สู้แฮงแม่นบ่
โดย
ถือว่าเพิ่นสู้ซนเลยพี่น้องเอ้ย แม่เอาเงินให้แต่ละมื้อน่ะไปโรงเรียนน่ะมื้อละจักพันหะน้อง
2,000
มื้อละ 2,000 กีบ
โดย
โอ้ยนางซื้อหยังไปโรงเรียนน่ะกินอยู่โรงเรียน
ซื้อน้ำโดย
ซื้อน้ำ โอ้พี่น้องเอ้ย ทางแม่เพิ่นได้เงินไปรับจ้างโลกาแล้วเพิ่นเอาให้มื้อ 2,000 บ่นาง
โดย
บางมื้อเพิ่นก็ให้อยู่บ่บางมื้อมื้อให้มื้อบ่ให้อยู่บ่หรือว่าให้ทุกมื้อ
บางมื้อเพิ่นก็บ่ให้
บัดเจ้าไปโรงเรียนนี่เจ้าขี่หยังไปหั่นล่ะ
ขี่รถรับจ้าง
ขี่รถรับจ้าง
โดย
จ้างเพิ่นมื้อละเท่าใดหั่นน่ะ
100,000
มื้อละแสนพุ่นบ่
โดย
ว่าดอกอันนั้นเนาะ <laughs>
อาเราจ่ายให้
โอ้อาจะจ่ายให้บ่แม่นเป็นเดือนบ่ล่ะ
โดย เป็นเดือน
โอ้เดือนละแสน
โดย
หรือว่า200 บาทเนาะ พี่น้องเอ้ย โดย ไกลบ่นางโรงเรียนเจ้า
บ้านพีน
ป้าอยู่บ้านพีนพู
โดย
บัดค่ำมาแล้วเพิ่นมาส่งแล้วเจ้าก็มาพี่บ่
โดย
แต่ละมื้อน่ะคือนั่งรอท่าแม่มาแต่โลกานี่เพิ่นมาค่ำเติบแล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย
เจ้าบ่ได้คิดย้านบ่อยู่ผู้เดียว
บ่
<laughs> บ่คิดย้านเลยเคยอยู่แหล้วเนาะ
โดย
โอ้โดยบัดห้องน้ำห้องในก็บ่ได้มีเนาะน้องเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าชีวิตเพิ่นก็ ลำบากสุดๆอยู่เนาะเฮือนซานก็คือเฮาเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือเพิ่นเอาผ้ากระจาดเลยพี่น้องเนาะ เฮือนครัวอิหยังก็บ่มีเลยบ่น้อง
บ่
อีหล่าเฮ็ดซอยแม่เป็นหยังแหน่ประเภทเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นแต่ละมื้อเจ้าเฮ็ดหยังแหน่เป็นหั้นล่ะ
หุงข้าว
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 โอ้นึ่งข้าวแล้วก็หยังอีกบัดนี้
แล้วก็เฮ็ดของกิน
ของกินโอ้เก่งแท้นี่เนาะเฮ็ดประเภทแบบใดของกินหั้นน้อง
โดย บางเทื่อก็ต้มหมี่แล้วก็ไปเอาหน่อไม้กับแม่ลาวมาต้ม
แกงหน่อไม้นี่เป็นอยู่บ่
ก็เป็นอยู่
โอ้ถือว่าเก่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นก็น่าสงสารหลาย พี่น้องเอ้ย ก็คือแต่ละมื้อน้องเพิ่นก็มื้อนี้ก็คือพักโรงเรียนเนาะล่ะเนาะ
โดย
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าก็คืออ้ายก็ทางมีชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะล่ะเนาะ
โดย
ว่ามีน้องผู้หนึ่งเพิ่นว่าอยู่กับแม่เพิ่น ก็คือแต่ละมื้อนี่ทางแม่เจ้าก็เพิ่นบ่ได้ค่อยอยู่เรือนบ่อ้ายมาหามื้อนั้นคือบ่พ้อเพิ่น
โดย เพิ่นบ่ได้เคยอยู่เรือน บางเทื่อเพิ่นก็อยู่เรือน
โอ้โดย วันนี้ก็พอดีพ้อทางอีหล่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้ไปโรงร่ำโรงเรียน ดีใจบ่อ้ายมาหาแบบนี้นะ
โดย
โดยนั่นแหละเนาะพี่น้อง ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาสงสารอีหล่าอยากได้หยังล่ะแฮงที่สุดตอนนี้
อยากได้ไฟฟ้าแล้วก็น้ำ
โอ้อยากได้ไฟฟ้าแล้วก็น้ำ โอ้ตอนนี้อีหล่านั้นใช้อันน้ำอยู่ไสซะนาง
โดย ผู้ขอเขา
ไปขอเพิ่นบ่
โดย
โดย อันนี้ก็ใช้ไผเพิ่นบ่น้องอันนี้
โดย
ขออันแถวนี้บ่
โดย
เจ้าหาเป็นบ่หรือว่าอันแม่หาเจ้าอีนางหาเป็นอยู่บ่
เราหาบ่เป็นแม่เรา
โดย ความฝันน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คือพื้นไผก็บ่มี กลางเวียนกลางเว้นนี่ก็อยู่สะดวกสบายอยู่เนาะน้องเนาะแต่ว่ากลางคืนนี่คือกินข้าวนี่กินแต่เว้นบ่ล่ะ
โดย
โดยก็คืออันมื้อวานนี่มีไผเข้ามามีอันเอื้อยนวลบ่เข้ามาหาน้องโอ้เพราะว่าอ้ายก็เบิ่งนำคลิปเพิ่นเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นอยู่บ้านนี้เนาะแต่ว่า ชาวบ้านเพิ่นก็แนะนำมาพี่น้องเอ้ยว่ามีอันน้องคนหนึ่งเพิ่นว่ากับแม่เพิ่นเนาะ คือแต่ละมื้อแต่ตอนเพิ่นบ่ทันเอาหมี่เอาไข่มาให้นี่น้องกินข้าวกับหยังซะละแต่ละมื้อฮะ
กินข้าวล้า
กินข้าวล้าๆ
บางเทื่อก็ไปขอเขา
บางเทื่อก็ไปขอเขา
โดย บางเทื่อก็ไปซื้อ
โดยอีหล่าเว้าดังๆให้เด้อน้องเด้อ <laughs> โดย ไปขอเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องบางเทื่อก็ไปขอเพิ่นว่า เนาะ แม่ก็หาบ่ท่วงบ่ทันเพิ่นก็หาผู้เดียว คือทางอันลูกของแม่เจ้าก็มีแต่เจ้าผู้เดียวเนาะล่ะเนาะบ่มีเอื้อยบ่ โดย ทางเพิ่นก็เป็นลูกกำพร้าพ่อเนาะนางเนาะพ่อก็ได้เจ้าตอนนั้นพ่อเจ้าเสียนั่นอันนางอันใหญ่เติบแล้วบ่
2 ปี
โอ้2 ปีแสดงว่ายังจำความบ่ได้เนาะล่ะเนาะเจ้าจื้อเพิ่นอยู่บ่
โดย เราบ่ได้จื่อ
มีแต่แม่เว้าสู่ฟังบ่นาง
โดย
โอ้ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะได้ฟังชีวิตน้องเพิ่นแล้วก็ถือว่า หดหู่ใจแฮงพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ขาดเคินเนาะล่ะเนาะ น้ำในก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเฮือนซานก็คือเฮาเห็นเนาะพี่น้อง ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากต่อเติมเฮือนออกนี่ล่ะสิเอาอยู่บ่น้อง โอ้โดยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แล้วแต่
โดย
FC จะพิจารณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวพามีก็ ได้ถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็ มีรางวัลเล็กๆน้อยๆเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
สิเอาเงินให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยพอได้น้องเพิ่นซื้อ แนวอยู่แนวกินขนมข้าวต้มเนาะพี่น้อง จำนวนเงิน50,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า100 บาทพี่น้องเอ้ยอีหล่าสิเอาเงินไปซื้อหยังก่อนนาง
ซื้อของกิน
ซื้อของกินโอ้อะล่ะ
โดย ใจ
โดย มื้อนี้อ้ายก็เข้ามามื้อแรกเนาะล่ะเนาะ โดยก็สิบ่รบกวนน้องหล่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีน้องหล่ะ
สบายด
สบายดี
ี
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะทางมื้อนี้ทางบ่าวพามีก็ได้เข้ามาโอ้มาลม ทางน้องเอมมี่พี่น้องเอ๋ยอายุ8 ปีเนาะเพิ่นก็เป็นลูกกำพร้าพี่น้องเอ๋ยพ่อเพิ่นก็ได้ เสียหรือว่าตายจากเพิ่นตั้งแต่น้องเพิ่นยังน้อยๆพู้นแหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็อาศัยอยู่กับแม่เพิ่นเนาะแต่ว่าเรื่องราวนี่สิไปเป็นไปแบบใดพี่น้องเอ๋ยที่ไปที่มาเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่แน่ๆก็น้องเพิ่นก็อยู่เฮือนท่าแม่พี่น้องเอ๋ย อยู่ท่าแม่อันมาแต่รับจ้างลกก้าดำนาเพิ่นว่าเพิ่นไปดำนาแม่เพิ่นน่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะ เฮือนซานเพิ่นทางบ่าวพามีก็สิให้เบิ่งรอบๆเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๋ยทางฝากระจาดเบื้องนี้เพิ่นก็เอาผ้าขาดเหียนเบิดเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะมา ปกมาคุมผ้าห่มผ้าห้องก็คือสิบ่มีดอกพี่น้องเอ๋ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดอยู่เทิงเนาะ จึงได้คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะและกดติดตามช่องให้บ่าวพามีแหน่เด้อเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ ที่ เมตตาสงสารน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จึงได้คลิปนี้ก็แล้วแต่ FC พิจารณาพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเห็นดีเห็นควรจังใดเนาะที่ว่าบ่าวพามีก็สงสารน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ๋ยเป็นอีกครอบครัวเนาะที่ว่ายังลำบากหรือว่าขาด เหลือพี่น้องเอ๋ย จังใดคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี